Good morning. My name is จิรวัฒน์จันทร์ศรี
And my name is นิติบุญล้อม
My name is พรวิมลสมัครการ
And now we are at the ศาลพระกาฬ Shrine in Lopburi Province.
And today we proud to present our votive offerings about ศาลพระกาฬ Shrine.
Okay, follow us to interview about our votive offering. Let's go.
Let's go. Yes, and now we are talking with ป้าพร who has to speak out about our votive offerings. สวัสดีค่ะป้าพร
อ่า
อยากทราบว่าป้าพรปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ป้าอายุอ่ะเจ็ดสิบสี่ลูก
อ๋อ แล้วคุณป้าเนี่ยรำมานานหรือยังคะ
รำมาตั้งแต่อายุสิบขวบสิบห้าขวบมันลูก
อ๋อค่ะ ว่ากันไปถึงนู่นเลยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียว
ใช่ใช่ใช่มาตั้งแต่สงครามโลกเลยโอ้ครั้งที่สองอู้ลำเสด็จเสดาเลยหัวทีก็วิ่งกัน
วอวอทีก็วิ่งทีนะคะ
<laughs> วิ่งหนีพอลิงเขาเตือนพับเราก็ต้องรีบขนผ้าขนออกไปลงหลุมหลบภัยลูก
อ๋อ อย่างบางทีก็ลิงก็คือสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งใช่ไหมคะสำหรับสำหรับการที่จะเกิดสงคราม
อ่าพวกเรือบินมันมาลูกทิ้งระเบิดไงก็รีบไปลงหลุมหลบภัยแล้วพอเงียบแล้วก็แล้วก็กลับบ้านเลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทุกคืน
ค่ะ แล้วในการรำนี้ใช้ประมาณกี่คนคะ
ก็แล้วแต่ว่ามันบางครั้งก็มีหกมีแปดบางครั้งก็มีสิบมันเป็นระยะระยะนะลูก
แล้วจำกัดอายุไหมคะแบบผู้รำอย่างเงี้ย
ไม่ไม่จำกัดหรอกลูกทีนี้ก็มีป้าคนเดียวอ่ะที่อายุมากเขาหมด <laughs> ไอ้ที่วัยวัยรุ่นเขาหมดเลย
อ๋อ
ค่ะคุณป้าคะในแต่ละครั้งที่มีการมาให้รำแก้บนเนี่ยคือเราจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายยังไงคะ
เป็นคนหาใช่ไหมลูก ถ้าเป็นคนมาหาถ้าบนสำเร็จแล้วก็มาแก้จะพอแล้วก็หาเรียกค่ารอบรอบละ
ค่ะรอบละ
รอบละแปดร้อย
แปด
ร้อยหกสิบนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการรำเนี่ยคือคือทั้งวงเนี่ยจะมีประมาณกี่คนคะ
ประมาณก็บางทีก็แปดคนสิบคนเสาร์อาทิตย์จะมากหน่อยนะ
ก็คือค่าใช้จ่ายนี่ก็ต้องเอามาหารกันอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มาหารกัน
จากจากที่ฟังแล้วคือคุณป้ารำมานานแล้วคือคือมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าแบบเห็นตั้งแต่แบบสมัยสงครามโลกเลย
ใช่ใช่ใช่ลูกก็มีความสนุกสนานก็มาเล่นมาลำให้ท่านเจ้าพ่อด้วยท่านเจ้าพ่อท่านก็เมตตาก็ลำวันหนึ่งก็ห้ารอบสิบรอบแล้วแต่ท่านจะเมตตาท่านไง
แล้วแล้วสมัยก่อนกับกับเดี๋ยวเนี้ยคือแบบว่ามีการแก้บนเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้อันไหนเยอะกว่ากันคะ
โอ้เมื่อก่อนเนี้ยเหรอสมัยก่อนนั้นก็มีเล่นมีเล่นทุกรอบทุกรอบวันหนึ่งเลยอ่ะบ่ายโมงสองโมงก็เสร็จวันนี้ก็มีระยะเขามาลำเฉยๆมาหาลำที่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงจะได้มาลำไงลูกแล้วแต่จังหวะ
Yes, and this time we meet some people t- to have a votive offerings of ศาลพระกาฬ Shrine. We have to talking with her now. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอทราบชื่อคุณพี่ก่อนค่ะ
ชื่ออมพรใจดีค่ะ
ชื่อคุณอมพรใจดีนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้คุณอมพรมาจากไหนคะ
มาจากอำเภอท่าหลวงค่ะ
ท่าหลวงชัยบาดาลลพบุรีนี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่พรจะเป็นคนสัมภาษณ์ต่อไปนะคะ ว่าเรื่องราวเป็นยังไงค่ะ
ค่ะเห็นคุณพี่ถือของมาเยอะแยะเลยมามาแก้มาบนหรือมาแก้บน
มามาแก้บนค่ะ
มาแก้บน
มาแก้บนเรื่องลูกชาย
ค่ะเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องลูกชาย
ค่ะทำไม
ลูกชายบนอยากไปญี่ปุ่น
อยากไปญี่ปุ่นแล้ว
อยากไปทำงานญี่ปุ่น ตอนนี้ก็ไปแล้วก็ได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ว
แล้วก็สำเร็จจะกลับเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาหน้าเนี่ย
อ๋อหน้านี้ใช่ไหมคะเห็นว่าญี่ปุ่นเข้ายากเลยมาบนแล้วก็สมห่วัง
จะถึงใช่ ใช ใช่
ค่ะ
ค่ะและอยากทราบว่านำอะไรมาแก้บนคะ
ก็ได้นำไก่มาสองตัวสับปะรดสองหัว แล้วก็พวงมาลัยและดอกไม้สดแก้บน เพราะว่าเราบนสิ่งสิ่งนี้ไว้
แล้ว อ๋อคือว่าบอกว่าจะต้องเอาสิ่งนี้มาถวาย
ใช่
ค่ะ ก็ยังไงขอบคุณคุณพี่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าพ่อพระกาฬ is famous at Lopburi province, and people have believed about monkey is the symbol of เจ้าพ่อพระกาฬ and when they want something must have to use banana to a votive offering.
Pig head boy or หัวหมู It is belief of people and เจ้าพ่อ likes pig head boy. So most people will bring a pig head boy to a votive offering for progress and successful. And it is popular thing of people who come to a votive offering to ศาลพระกาฬ Shrine.
Hard boiled egg is one thing that some people is popular to use in a votive offering. Not only Prakan Shrine, but everywhere also use it too. It is believed since the ancient time, but we cannot tell you that when it begin.
ก่อนอื่นขอสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่รบกวนสอบถามคุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่แสงเดือนค่ะ
พี่แสงเดือนนะคะคือเราอยากทราบว่าคุณพี่มาตั้งร้านขายของอ่าที่นำไปใช้แก้บนเนี่ยนานหรือยังคะ
ค่ะ สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีโหถือว่านานมากเลยนะคะอ่าแล้วหนูอยากทราบอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าของใช้หรือว่าของที่ซื้อนำไปใช้ในการแก้บนเนี่ยอะไรที่ขายดีที่สุดเลยคะ
ก็มี มีพวงมาลัยเก้าสีเก้าศอก แล้วก็ตุ๊กตานางรำแล้วก็ผ้าสามสี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทองค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่อย่างนี้หลักๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ สี่อย่างนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่คะเราตุ๊กตานางรำเนี่ยคือจะมีความหมายว่ายังไงคะ
ก็เผื่อแบบบางคนเข้ามาบนเจ้าพ่อไว้ ถ้า ถ้าเกิดกรณีแบบว่ากำลังทรัพย์เราน้อย เรา มันมีสองอย่างคือละครสดกับละครแห้ง ถ้า ถ้าเรากำลังทรัพย์เราน้อย เราก็ใช้ละครแห้งเนี่ยประมาณราคา ห้าสิบ กว่าบาทไปแก้บนเจ้าพ่อก็ได้
อ๋อ
ก็คือหมายถึงตุ๊กตานางรำ
ค่ะตุ๊กตานางรำอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างพวงมาลัยเก้าสี่เก้าสองนี้มันสื่อถึงอะไร
ค่ะ ก็คือถ้าบางคนเขาแก้บนนี่คือว่าความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าค่ะ ค่ะ
เอาเป็นเลขเก้า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่ให้ความรู้ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
Okay, now we are talking with พี่พรชัย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จากจากการที่พี่อยู่ที่นี่มานานอยากทราบว่าการแก้การแก้บนมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็มีมานานในสมัยโบราณกาลนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะและเอ่อส่วนคำถามของหนูที่ข้องใจอยู่ตอนนี้ก็คืออยากทราบว่าทำไมต้องแก้บนก่อนเพลพระอะคะ
เออไอ้เรื่องการแก้บนก่อนเป็นพระก็คือเป็นเรื่องของพระเขาทางเราเป็นแค่พวกเทพพระได้ทั้งวัน
อ๋อก็คือสะเท่ากับว่าได้ทั้งวันนะคะแล้วความเชื่อเนี่ยคือจำเป็นไหมคะต้องต้องมีแก้บนวันไหนหรือวันไหนที่ห้ามแก้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ได้ทุกวันนะครับยกเว้นวันพระอย่างเดียว
ทำไมอะคะ
เพราะว่าวันพระเขาก็ถือว่าเป็นวันที่ทั้งพระทั้งเจ้าเขาไม่อยู่เขาถือว่าไปสวายอะไรกันอย่างนี้เฉย
อ๋อนั่นก็เป็นความเชื่อหนึ่งนะคะที่ถือว่าวันพระเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเสด็จขึ้นบนสวรรค์นะคะจะไม่อยู่รับของเส้นไหว้นะคะ
ค่ะและอยากทราบว่าถ้าไม่แก้บนเนี่ยจะมีผลอะไรเกิดขึ้นคะ
เออมันเป็นเรื่องบอกเล่ามากกว่านะฮะว่าถ้าไม่ได้แก้บนเนี่ยทางเขาจะทวงเมื่อทวงเสร็จแล้วถ้าผิดสัญญาก็ถ้าไม่บาดเจ็บก็อาศัยชีวิตเป็น
และเห็นมีเรื่องที่ลี้ลับที่เกิดขึ้นมั่งไหมคะกับการไม่แก้บนเนี่ย
เรื่องเล่าอะค่ะ
ก็เคยมีทหารอยู่นายหนึ่งนะฮะเขาเคยเล่าให้ผมฟังในค่ายของเอราวัณเขาบอกว่าเคยมาสาบานพ่อประการไว้ว่าจะเรื่องอะไรยังไม่รู้แล้วเสร็จแล้วเขาไปสาบานเมื่อสาบานเสร็จรู้สึกว่าเขาขับรถมาชนหลังศาลพ่อประการเนี่ยแล้วผมแล้วจนเขาเลยต้องเสียขาซ้ายได้หนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องตัดทิ้งเพราะว่าเป็นคำสาบานสาบานอย่างเดียว
นั่นก็คือความเชื่อนะคะของแต่ละบุคคลนะนะคะค่ะและสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่พรชัยเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆกับพวกเราขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ศาลพระกาฬ Shrine was formerly known as the ศาลสูง or High Shrine. It is a single tower built of laterite on a high pedestal, with a cross-shaped layout. A staircase is placed at each of the four sides of the sanctuary. It is in Khmer style and might have been built around the eleventh to thirteenth century A D. The upper part of the tower collapsed and in the Ayutthaya period, a brick building was constructed on the base of the old tower.
And the last, ศาลพระกาฬ is tourist spot in Lopburi. If you visit, you can see the monkey live with the human. You can pray and ask a blessing about your life. After that, you will get a good feeling in your soul.
โอ้โห test หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ About a votive ไม่ใช่หนูขำตรงนี้ว่าเล่าเรื่องทหารคนนี้แล้ว เล่าแล้วไม่แบบ มันไม่ปฏิปต่อ งง
คือมันเร็วไงตั้งแต่อันแรก
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
แล้ว พี่พรน่ะต้องตั้งสติดีเพราะว่าหนูหันหลัง
จะ เออเป็นคำสาบานอะไรอย่างหนึ่งก็ทางเขาจะทวง นะฮะ ยกตัวอย่างนะทหารนายหนึ่งที่ในค่ายเอราวัณ นะฮะ เขาสาบานพ่อประการอะไรไว้ก็ไม่รู้แล้วก็เขาล้มไปชนหลังศาล
ค่ะอยากทราบว่าถ้าผลของการไม่แก้บนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ อ่ามี